เดินใหญ่เลยเดินใหญ่เลย
เดินให้ดู
โอ้ยเก่งด้วยเหมือนกันแล้ว
พี่เกดถ่ายรูปไว้ด้วย
เออ
ไปกันเดินถึงนี่แล้วกลับหลังหันเดินมาถึงนี่ก่อน แล้วก็กลับเดินกลับไป เดินกลับไปแล้ว
แล้วอ๋อมีพักหน่อยเอาดูนาฬิกา
อ้า วปอกปอก
ดูนาฬิกาก่อน
อ๋อดู
ปอกปอก
พ่อมองนาฬิกา
นาฬิกา เอาเดินต่อ
แม่เขาถ่ายวิดีโอไม่อย่าไปเปิดปากกัน
<laughs> ไม่เป็นไร
เดินทางเด็กมาทางนี้สิทางนี้ภาพจะสวยเดินช้าๆยืนกัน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 
ตั้งหมื่นตั้งแสน รักใดไม่แม้
ฮ่า จะ
เท่าเธอที่ฉันหลง
ที่ฉันหลง
ด้วยความรัก
รัก
ของฉันนั้นมันคง
ของฉัน เออ
รักจนหลงพอที่แก่เธอ ยามเมื่อ
ยาม
ยังไม่จบ
ฉันนอน
เพลงยาว
นอน
ยังอาวรณ์อยู่
นอน
เสมอ
เสมอ ค่ำคืนเฝ้าฝันกลางวันฉันเฝ้าเพ้อ
มันนั้น
เออ
ด้วยความรักเธอนั้นหนักปากกุลา
โอ้
ยังไม่จบ
แม้ได้ชื่นชม
ยังยัง โอ้
สมคิด
สมคิด
รักแน่สนิท ชื่นจิต
เสน่หา
จะถนอมน้ำใจกับวาจา
ยังไงเล่า
ให้เหมือนดังว่าที่เธอได้พร่ำรำพัน
ให้รู้ว่า
ยังยังไม่จบ
ธรร มชาติสร้างรัก ให้ชวนชัก
แกร้องได้จบด้วยนะ
ให้เรามาพบกัน
อืม
วาสนา นั้นพาให้ร่วมสัม
เสียงเสียงหาย
ให้ร่วมรักกันเป็น
อืม
เป็นคู่
คู่อยู่ เจ
เอ๋
เก่งมาก
โอ้ร้องจบด้วยสุดยอด
มาก
เสียงมันไม่ค่อยมี
โอ้
นี่ขนาดเสียงไม่มีเนี่ย
ค่อย
เสียงไม่มี
ค่อย
อืม
เพราะนะเนี่ยพ่อ
ค่อย ค่อยขาดไปเรื่อย
นักร้องยังต้อง
ร้องไม่เย็น
ต้องยอม
เสียง
ลูกชายลูกชาย
พระพระไม่ปันยังไม่ได้ใส่บาตรเลยว่ะ
อ่าหลานหลาน
ปัน ใส่ซองแล้วก็รวมกัน ปันให้ปันใส่
ถ่ายลูกศิษย์สิเนี่ยลูกศิษย์เนี่ย
อ่าลูกศิษย์ เอาเดินอยู่ข้างหน้าเขา
ปันใส่บาตรปันใส่บาตร เขาเคยใส่บาตร ใส่บาตร
หลวงพ่อวัดสวนใหญ่ ท่านอาจารย์ยอด
ปันดูแม่ปันมองแม่